มีฐานะ
หนูขอพันอ่ะหนูขอพันคือ หนูไม่เอาให้ละมันหมดมันหมดแป๊บนึง
ไปเลยไปเลย ไปอยู่กับพี่เขา โชคดีโชคดี
โอ๊ย ทำมาอยากได้หนูในตัวเนื้อสั่นคลอนนะ ฮะทำไม ไม่ปฏิเสธก็แสดงว่าคืออยากได้หนูไง เสียใจด้วยเถอะค่ะหนูเลือกเนาะเป็นไร อย่า ไม่ต้องมาพูดเตือนอะไรหนูแล้วหนูจะบอกให้เถอะต่อให้เขาจะยกให้นะแต่หนูไม่ชอบพี่คือคำเดียวก็คือจบ อย่ามาใกล้รัศมีเนื้อตัวหนูนะ อย่ามาแตะต้องตัวหนูนะ พี่ขอเอาไป หนูจะไม่มีวันมองพี่ พี่ ดีๆด้วย
ขอจับหน่อยนะจับเพื่อนกู ไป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 กับพี่อยู่กับพี่
แล้วเธอจะเสียใจ
อืม
เราพูดแค่นี้แหละ อยากได้มากเลยเนาะอยากได้อู้ดูดิดูหน้าตาอยากได้
แล้วเรา ลงอ่าง
อาบน้ำเหรอ
อ่างละทีม
อย่าพูดเลย
ไปเครียด
คาราไมคาราไม
ไม่
อ่างคาราไมพี่ทนคันได้เพราะมีคาราไม
ไม่หนูไม่คุยกับพี่หนูจะเสียใจมากแล้วจริงๆไม่ไปหรอก
ไปซะ มาจากไหนก็กลับไป
ไม่ไปทางนั้นไม่คืนกลับทางนั้นไม่เก็บด้วยก็คือจะวางไว้อย่างนี้จะวางไว้อย่างนี้ตลอดเลยก็จะไม่วางก็จะไม่ไม่โชคดีหรอกจ้า
เก็บข้าวของไปให้หมด ไปไล่ออกแล้วจะไปไหนก็ไป โชคดีโชคดี ขอให้มี
อีนี่ก็เถียงไม่หยุด